สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องอู่หลานกำนันสุดนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้ก็ แม่ค้านะคะจะมารีวิวเป็นอีกรุ่นค่ะที่ขายดีมากเลย แล้วก็ลูกค้าให้ความนิยมมากนะคะ ไม่ว่ารถจะเข้ามากี่คันค่ะ ลูกค้าก็ไม่พอขายนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าขายดีมากเลยค่ะ รุ่นนี้เป็น Isuzu นะคะ โรโบคอปค่ะ หัวแคปค่ะ เป็นเครื่องเอ่อ สี่ เอช เค นะคะ ลูกค้าหรือว่า สองร้อยสิบ แรงม้านั่นเองค่ะ ก็คือเครื่องรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น สี่ สูบ common rail นะคะ ลูกค้า สไตล์การตกแต่งนะคะ ลูกค้าเพิ่มขึ้นมาค่ะ ก็คือขอเป็น ราวไฟค่ะอ่านี่เลยค่ะ สามชั้นนะคะ ชุดขากระจกเป็นจอจานค่ะ แล้วก็ใส่ผ้าใบหน้านะคะ ก็คือ อลูกค้าไม่เอาครอบแคปนะคะ ก็คือครอบแคปไม่ใช่เลสนะคะ ก็จะเป็นสเต็ปนี้เลย สวยงามไหมสเต็ปนี้ขายดีเหมือนกันค่ะลูกค้าสวยงามนะคะ ถ้าลูกค้าแบบชอบในแนวแต่งแต่ว่าไม่แต่งเยอะเนาะอ่านี่เลยค่ะสเต็ปนี้เลยแม่ค้าแนะนำได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาชมกัน ตอนนี้ช่างก็กำลังเดิน ไฟถอยนะคะสปอตไลท์อ่านี่ค่ะให้ลูกค้าอยู่นะคะ เพราะว่าเราต้องเช็คความพร้อมนะคะ ให้ลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะมารับมารับรถนะคะพรุ่งนี้เช้าก็คืออได้เลิกเก้าโมงเช้านะคะ ลูกค้าแจ้งมาแล้วนะคะ ส่วนสีค่ะสีของคันนี้ก็จะเป็นสีขาวเบอร์นะคะ เป็นขาวเบอร์เลย ขาว เบอร์เดียวกันค่ะ กับรถกระบะเลยนะคะ ลูกค้ากับ ดีแม็ก เลยนะคะ ขาวเบอร์เลย ตัวนี้ไม่ใช่ขาวมุกม่วงนะคะ เป็นขาวเบอร์เลยค่ะ ลูกค้าอ่านี่ค่ะ สีของเขานะคะ เจอคันนี้ได้ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าเป็น เอฟ ซี ค่ะของอู่เราเองนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทางลูกค้าไปอย่างสูงนะคะที่ให้ความไว้วางใจ ติดตามผลงานของอู่หลานกำนันสุดนะคะ ตลอดมา จนลูกค้าเชื่อใจแล้วก็มั่นใจนะคะ จนมาออกรถกับทางอู่หลานกำนันสุดนะคะ ไปไว้ใช้งานก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เป็นอย่างสูงด้วยค่ะ กระทะชุบโครเมียมนะคะ สเต็ปนี้สวยงามเลยค่ะ อ่านี่เลย ชุดครอบนะคะ จะเป็นชุดครอบถังลมแล้วก็ถังน้ำมันนะคะ คันนี้จะไม่มีเหล็กราวกันด้านข้างหรือว่ากันหมานั่นเองนะคะก็คือลูกค้าจะเปลี่ยนอขอนะคะให้เป็นชุดครอบถังลมแล้วก็ถังน้ำมันแทนนะคะเราจัดให้ได้ค่ะตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเองนะคะอ่า เราคิดเพิ่มตามบิลค่ะลูกค้าไม่ได้บวกอะไรมากมายเลยนะคะ การเดินท่อค่ะก็จะเป็นตัว เอส นะคะสี่นิ้วค่ะปลายไทเท แบตเตอรี่นะคะเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะทั้งสองลูกเลย อ่าเป็นคาซีนอกนะคะเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อ่าลูกค้าดูได้นะคะนี่คือคาซีนอกของแท้เลย ส่วนตัวสเปคกระบะนะคะ
บ่แจ้งวะ
ความยาวกระบะของคันนี้นะคะสามเมตรแปดสิบค่ะรวมท้าย ฝาข้างห้าสิบนะคะเป็นฝาข้างสามเมตรค่ะลูกค้าแล้วก็ตัวเสานะคะก็จะเป็น เสาสี่สิบนะคะ ความสูงแปดสิบห้าค่ะระแนงสามชั้นนะคะอ่านี่เลย ลูกค้าสั่งได้นะคะอย่างบางเจ้านะคะชอบเป็นฝาข้างแบบสามมิตรนะคะก็สั่งได้ค่ะ
เอาไฟแล้วก็
เราจัดให้ลูกค้าตามสั่งเลยชุดกระบอกดำนะคะก็จะเป็น ดำสีตันใหญ่ค่ะ ตัวชุดกระบอกนะคะลูกค้าให้พ่นสีเหลืองค่ะอ่านี่เลย ส่วนตัวใต้กระบะนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะอ่านี่เลยตามนี้เลยนะคะช่วงล่างสีดำเหมือนกันค่ะ
อ๋อเห็นใส่เข้าไปงามไอ้เรามึงตัดเข้าไปยังสิวะ ตัดไปยังสิ
ลายนะคะก็จะเป็นลายเพชรค่ะนี่เลย สีขาวนะคะไม่ว่าจะ ลงลาย หรือว่าลงเส้นนะคะสีไหนก็ตามสีขาวก็คือจะโดดเด่นนะคะสวยงามดูแล้วสะดุดตาเลยค่ะลูกค้า เพราะว่าเจ้านี้นะคะลูกค้าไม่ได้จำกัดสีในการแทงลาย อ่านี่ค่ะส่วนลายฝาท้ายนะคะก็จะเป็นลายสเต็ปอู่เลยนะคะ อ่าตรงกลางก็จะเป็นลายเพชรค่ะ อ่าสีนะคะสีของอ่าเส้นใหญ่ขอบกระบะนะคะช่างก็จะเล่นเป็นสีม่วงนะคะ ตัดลายด้วยสีฟ้าสีชมพู สีเขียวนะคะอ่า ส่วนลายค่ะการ์ตูน หลังดำนะคะก็จะเป็นพิกเลตค่ะ อันนี้ลูกค้าหาแบบมานะคะให้ทางช่างของเรานะคะ วาดให้เนาะเราก็จัดให้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูแบบ กระบะนะคะ แบบชัดเจนเลยค่ะ สเปคนี้ขายดีมากเลยนะคะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ยาวค่ะ สามเมตรแปดสิบนี่คือกำลังสวยเลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่แบบเน้นแบกเนาะค่ะ แต่ไม่ต้องใหญ่เถอะทะต้องสเปคนี้เลยค่ะสามเมตรแปดสิบนะคะ อ่านี่เลย ถ้าเป็นฝาข้างสามมิตรนะคะ จะมีแค่ห้าสิบแล้วก็หกสิบนะคะ ตัวห้าสิบห้าจะไม่มีนะคะ อ่าอย่างลูกค้าบางเจ้านะคะ มาขอเป็นฝาข้างอ่าสามมิตรแต่เป็นห้าสิบห้า ไม่มีนะคะแม่ค้าต้องแจ้งลูกค้าเลยว่าไม่มีค่ะ ถ้าเป็นอ่าเป็นสเปคอูหรือว่าสเต็ปของอูนะคะอ่านี่ค่ะอย่างฝาข้างแบบนี้นะคะ ที่มีกระดูกเนาะอันนี้มีค่ะฝาข้างห้าสิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบนะคะ ตัวนี้จะมี แต่ถ้าเป็นสามมิตรนี่คือไม่มีนะคะ อ่านี่ค่ะ ชุดราวกันถังน้ำมันนะคะ ตัวถังน้ำมันนะคะ ที่มากับรถก็จะเป็นร้อยลิตรนะคะ แบบนี้ก็จะสวยนะคะ ลูกลูกค้าดูแบบหรูหราขึ้นไปเลยค่ะ อ่าถ้าเป็นคอมมันเร็วนะคะ อู่ของเราก็จะติดตั้งนะคะกองดักน้ำให้ไปทุกคันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน ชุดเบาะนะคะก็จะเป็น วี ไอ พี ค่ะได้สีแดงเต็มเบาะนะคะ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหรูหราค่ะลูกค้าสวยงามเลยอ่านี่เลยนะคะ เบาะแคปค่ะ เราสร้างขึ้นใหม่ให้ลูกค้าเลยผ้าม่านนะคะมีมาค่ะ ก็ซักทำความสะอาดนะคะ เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเหมือนเดิมเลยอ่าจอค่ะ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม นะคะ ก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปพร้อมนะคะ อ่ามืดแล้วเนาะเปิดไฟนิดนึงค่ะ ที่พักเท้าค่ะ วี ไอ พี อ่านี่ค่ะ เราก็ใส่ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ได้เข้ากับชุดเบาะเลย สวยงามมากเลยนะคะ เราลงแว็กนะคะ เก็บรายละเอียดค่ะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ พร้อมส่งมอบนะคะ ตัวฟิล์มค่ะ เอ่อคันนี้ลูกค้าก็จะสั่งเป็นฟิล์มสีดำนะคะ อ่านี่เลย ฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มตลอดค่ะ หรือว่าจะเป็นฟิล์มสีดำนะคะ ทั่วไปก็ได้นะคะ ราคานะคะของรุ่นนี้ค่ะ เริ่มต้นที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะรถดั้มสวยๆค่ะ ไปไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ รายละเอียดเรื่องรุ่นรถเรื่องราคาของแต่ละรุ่นนะคะ ได้เลยค่ะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ หรือว่า ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้าเจ็ดแปดห้าห้า นะคะ อู่ของเรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อผ่านธกสนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ อู่ของเรามีบริการให้ครบวงจรเลยค่ะ ส่วนการดูแลหลังการขายนะคะ อู่ของเราค่ะรับประกันนะคะ เครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานนะคะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ ท่านใดที่รับรถไปแล้วนะคะ เครื่องมีปัญหา หรือว่าเกียร์ดังมีปัญหานะคะ ก็สามารถโทรแจ้งทางอู่ได้เลยนะคะ เราดูแลให้เลย หรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นชุดของเหลวนะคะ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายค่ะ เราก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าไปยกชุดเลยนะคะ แล้วก็ไส้ในกรองอากาศเราก็แถมให้ลูกค้าไปนะคะ เท่ากับว่ารถหนึ่งคันเนาะลูกค้า คือเราดูแลให้ลูกค้าทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวอัดจาระบีค่ะ เราก็จะใส่ให้ลูกค้าไปเนาะ แต่เราไม่ได้อัดจาระบีนะคะ ลูกค้าก็ต้องไปอัดจาระบีก่อนที่จะไป วิ่งดินก่อนนะคะ เพราะว่าหัวอัดคือเราแถมให้ไปเลย อ่า นี่ค่ะตัวเครื่องยนต์นะคะ สี่สูบค่ะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ลูกค้า เพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้วค่ะ อ่า นี่เลย ลูกค้าหลายๆท่านคงจะจำคันนี้ได้ค่ะ ตอนที่เข้ามานะคะ ก็คือหัวเครื่องคัสซีนี่คือแบบ สุดมากเลยคันนี้แบบ มาสวยมากเลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์แบบใหม่กิ๊กเลยค่ะ ลูกค้า อ่า นี่เลย ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันมืดแล้วค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ หรือว่าไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะ อ่า นี่เลยค่ะ รับประกันนะคะ ความสดความสวยของตัวรถได้เลยค่ะ อู่ของเรานะคะ เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ท่านใดที่สนใจก็แวะเข้ามาชมคันจริงกันได้นะคะ เรามีรถให้ลูกค้านะคะ ได้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามให้ผลงานอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ